And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Bigbike ครับผม โอ้โห Kawasaki zx6r ของพี่เจมส์ บี Life ครับ คันนี้โคตรเต็ม โคตรเต็มดูดิโช้คหน้า เอฟ จี อาร์ Öhlins ครับน้องๆ สุดกว่านี้มีอีกไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวค่อยมาคุยต่อว่ามันเกิดจากอะไรตรงโช้คหน้านะ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของรถเลยดีกว่าครับ พี่เจมส์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้โห พี่เจมส์ช่อง YouTube เอ่อเจมส์บีไลฟ์โอ้โห ผม เอฟ ซี พี่เจมส์มานานมาก
ครับผม
ตอนที่ตอนนั้นที่เอ่อเห็นพี่เจมส์ <laughs> ไปชนกับ
รถล้ม
รถล้มโอ้โห
ใช่
จังหวะแบบซิทคอมมาก
เบี่ยงออกขวาโดยไฟเลี้ยวไม่เปิด
เออ ใช่
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมอไซค์ที่ข้ามมาจากฝั่งนู้น
ครับ
แล้วก็พุ่งมาพอดี เราก็แบบไม่รู้จะทำไงซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อ อ๋อ
มันจะเบี่ยงหลบทั้งสองฝั่งแหละ แต่เราไม่รู้ทำไงใช่ไหม
ครับ
ก็ชนกับไอ้รถเก๋งไปเลย
ครับ
เรียบร้อยนั่นแหละ
โอ้โห
ตามสภาพ
แล้ว
แต่ตอนนั้นไม่เจ็บนะ
ตาม
ล้มปุ๊บลุกเลย
แต่แต่
อึ้งไปแป๊บหนึ่ง
อึ้งมันไม่แต่รถเราเนี่ยนะครับ ตอนนั้นจอดจอดนานแค่ไหนครับ
รถเรา
ที่เอาไปศูนย์
สองเดือนประมาณสองเดือนครับรอใช่
สองเดือนครับ
เรียกค่าสินไหม
อืมแต่พี่เจมส์ก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ
ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะมากมายครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
ครับ อืมแล้วอ่ะผมถามหน่อยอย่างพวกนี้เขาของแต่งอะไรพวกนี้เขาจ่ายให้ป่ะครับ
อ่ะ ของแต่งจ่ายเราต้องไปเรียกร้องเอาเอง
อ๋อ ครับ
เราต้องทำสมุดเทียบ เราซื้อสมมติอ่าการล้ม
ครับ
แต่เป็นฝั่งซ้ายเนาะแต่เทียบเป็นฝั่งขวา
ครับครับ ครับ
เราล้มตรงนี้ไอเนี้ยพัง
ครับ ครับ
เราก็ต้องถ่ายอันนี้ไป
อ๋อ
แล้วก็ ไปเทียบกับราคาในในเว็บที่เราซื้อ
ครับ
ใช่ แล้วก็ให้เขาทำใบเสนอราคามาให้เรา
อ๋อ แล้วก็ไปยื่นประกันของคู่กรณี
เราก็ไปยื่นประกันใช่
อ๋อ ก็ ก็ถือว่าเป็นความรู้ผมไม่รู้มาก่อน เพราะว่าบางบางคนอาจจะแบบคิดว่าเราไปชนเขาหรือว่า
ใช่ อือฮึ
รถล้มอะไรอย่างเงี้ยเราจะเบิกไม่ได้พวกของแต่งอ๋อเบิกได้ครับ
อืมอืม เบิกได้เบิกได้แต่ว่าเราเราต้องเป็นฝ่ายถูกด้วยหนึ่ง
อ่าครับทำไมถึงถึงจะขายของแต่งครับ
อ่ะ เออ มันใจหนึ่งเราก็อยากจะ up ซีซีเนาะ
อ๋อ
เออใจจริงอยาก up ซีซีเป็นตัวตัวพัน
ครับ ครับ
อยากจะย้ายไปเล่นพวก อาร์ วัน
อาวันเห็นเห็นรูปใน
ซะมากกว่า
Facebook เห็นไปคอม อา วัน โดนป้ายยามาครับ
<laughs> เออ ไม่หรอกก็แบบเรารู้สึกว่าเราเราเป็นคนตัวสูงนะสูงร้อยแปดสิบแปดนะ
ครับ ร้อยแปดสิบแปดแล้วมาขับ
ร้อยแปดแปดเวลาคล่อมรถอ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนคล่อมรถ
เข่างอเลยเดีย
เนี่ยนี่คือ
ครับ
ปกตินะ
โอ้เนี่ยเข่างอเลย
เกียร์โยง
โอ้
แม่งโคตรเมื่อยอ่ะอย่างเงี้ย
ครับหัวเข่าในสูงจะสูงกว่าแฮนด์แล้วอ่ะ
ใช่จริงไปไปดาว อาร์ วัน มากกว่าใช่คันนี้ก็แบบ
อ๋อครับ เก็บ
เก็บไว้มันมันเหลืออีกอีกไม่กี่งวดละ
เป็น อ๋อครับ
ใช่เพราะว่าคันนี้ก็ผ่อนมา
อ๋อเพราะว่าคันนี้จะหมดอยู่แล้วก็เลยเก็บเลยแล้วก็ซื้อเพิ่มเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะขายหรอกนะเพราะแบบมันแต่งเต็มขนาดนี้นะ
โอ้โห แต่งเต็มขนาดนี้ก็เสียดาย
เราก็อยากจะแบบเป็นสุดในรุ่นนิดนึง
ครับสุดในรุ่นแล้วอ่ะคือเห็นผมเห็นโพสต์ขายของแต่งผมตกใจเลยเดี๋ยวรีบมาคุยก่อนก่อนที่มันจะกลายเป็นรถเดิม
<laughs> อืม อืมอืมอืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ครับพี่เจมส์
ก็เลยอยากจะทำหาสับเดิมนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ดาว อาร์ วัน
ดาวอาวัน
เก็บตังค์ไปดาว อาร์ วันใช่
ครับ
ในความคิดนะแต่
ถ้าถ้าถ้าสมมุตินะ
อือฮึ
ถ้าขายขายหมดเลยอะดาวได้อยู่แล้วแหละหมายถึงว่าของของแต่งนะครับดาวได้อยู่แล้วแหละไม่ต้องขายรถหรอก <laughs> อันนี้ผมขออนุญาตถามว่าพี่เจมส์แต่งหมดไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อืม ใช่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  อืมจริง หมดไปเทียบเลยนะ
ครับ
เอาแบบราคาที่ได้มาทั้งมือหนึ่งและมือสองนะที่ลองคำนวณดูประมาณสามแสนสี่
ครับ สามแสนสี่เลยนะครับ
ใช่เยอะมากเลยนะ
โอ้เยอะนะ
คิดว่าแม่งโอ้โห
ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอาพูดคำหยาบนะกูยังผ่อนไม่ถึงสามแสนสี่เลย
ครับ
ใช่ผ่อนประมาณเท่าไหร่เองสองแสนนิดๆ
ครับ
ใช่
โอ้โหคือไม่ได้ทำทีเดียวค่อยๆเติม
ใช่ค่อยๆเติมไปค่อยๆเติมไปเรื่อยๆแต่ตั้งแต่รถล้มนะ
ครับ ครับพี่เจมส์
ก็เนี่ยแหละมาเต็มขนาดนี้เลย
โอ้เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เต็มขนาดนี้ก่อนล้ม
ใช่ไม่ได้เต็มใช่ใช่
ก่อนล้มเหมือนจะมีประมาณครอบถังรอครอบถังครับ
มีครอบถังมีท่อคาร์บอนเล็กน้อยๆไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้แต่นี่พอรถล้มปุ๊บ
ครับ อืม
ปฏิวัติโฉมใหม่นู่นทำนี่มาเรื่อย
แล้ว เพื่อเพื่อบังคับให้เราขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ๆไม่หรอกนะ
ต้องระมัดระวัง
<laughs> มันเออจริงๆมันต้องระมัดระวัง
กลัว กลัวของแต่งจะมีตำหนิ
อืมใช่มันล้มพอล้มมาก็ไม่คุ้มนะ
ครับ ครับพี่เจมส์โอเคเดี๋ยวมาดูของแต่งกันใกล้ๆเลยครับว่าพี่เจมส์ใส่อะไรกันมาบ้าง
ครับผม
เรามาเริ่มจากตรงไหนดีที่มาให้ให้พี่เจมส์พาชมของแต่งคันนี้สามแสนสี่นะพี่เจมส์
เอ่อ สามแสนสี่
ครับ
ต้องบอกราคาไหมหรือไม่ต้องก็พูดพูดไปนะ
พูดพูดไปอันไหนที่พอจำราคาได้ก็พูดหน่อยก็ได้ครับเผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆครับ
อ่ะ โอเคมาเริ่มจาก เริ่มจากชุดหน้าเลยอันนี้จะเป็นหูเอ่อเขาเรียกอะไรหูโช้ค
อ่า ครับ
เอฟจี อาร์ นะครับทีแรกผมไม่ถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ก็คงแบบไม่มาเต็มเซตขนาดนี้นะ
ครับ
ที่เปลี่ยนนี้เพราะว่าไอ้ตรงแกนล้อตรงเนี้ยมันมันรูดแล้วเวลาเปลี่ยนล้ออย่างเงี้ยเขาเอาหมุนหมุนเข้าได้แต่หมุนออกไม่ได้มันเลยรูดแล้วแบบมันต้องฝืน
อืม ครับ ครับ
เวลาขับขี่ก็ไม่มั่นใจใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนไปเลยสองฝั่ง
อ๋อครับ
ใช่ อันนี้เบ็ดเสร็จเลย
เปลี่ยนเป็นหัว ครับ
เบ็ดเสร็จเลยทำไดสีนอกไดสีใน
ครับ
แล้วก็ ทำเป็น ซี เอ็น ซี นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น
สามหมื่น
ใช่ สามหมื่น กว่าบาท
พี่เจมส์
แล้วประเด็นคือถ้าเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บเราจะใช้ เอ่อปั๊มเดิมของ ZX หก ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องเปลี่ยน
บังคับให้เปลี่ยนปั๊มอีก
เปลี่ยนเป็น Brembo ที่แรกเขาทางร้านไม่ได้บอกนะ
แบบ ครับ
ไม่ได้คิดจะเลยเถิดมาขนาดนี้คิดว่ามีอันนี้ปุ๊บอ่าปั๊มเดิมก็ได้เพราะว่าปั๊มเดิมปั๊มเดิมเก่าเป็นปั๊มเดิมทำสี Brembo
อ๋อครับ
เออ <coughs> ใช่ พอเปลี่ยนนี้มาปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนจานแต่จานมันมันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะแต่เราแบบ
ครับ
อยากสุดนิดนึงไง
ครับ
ก็เลยไปซื้อจานมา แปดพันแปด
อืม โอ้
คู่หนึ่งนี่มือสองนะ แปดพันแปด
จานอะไรครับพี่พี่เจมส์
เป็นจาน Brembo ของไทอัมตัวไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อ
เป็นืของไทอัมคู่หนึ่ง
ม โคตรสุด
แปดพันแปดแต่เป็นขนาดเท่า
ครับ
ZX หก นะ คือสามร้อยสิบมิล
อ๋อ ครับ
เอามาเป็นดักลม
ดักลม
ตัวนี้ได้มาเป็นงาน pure carbon
ครับ
หกพันห้า
โอ้คู่ละนะครับ
หกคู่ละ หกพันห้าร้อย รวมขารวมอะไรเขาสร้างให้หมดเลย
ครับ
บางบางโคหน้าของเอส
บางคนหน้า
พัน
อ๋อเอสพันปะทู
เอสพัน ใช่ เอส พัน ปาทูตัวใหม่
ครับ
คนไม่ค่อยสังเกตก็จะปกติเลยแต่พอเออ
อ๋อใช่แต่แต่อย่างผมอะผมทราบเลยเพราะว่ามันจะมีสังเกตได้จากช่องนี้
อ่าอ่า
มันพอถ้ามีช่องนี้จะเป็น เอส พันของปะทู
อ่าเป็นสายถักเฮลอันนี้ได้มาจากรุ่นพี่ในกลุ่ม
ครับ
พี่ต้อมพี่ต้อมได้มามือสองห้าพันเป็นสายถักสามทาง
อืมครับ สามทางเฮล
ใช่ครับผม
ครับครับ
อ่าวิงใต้ไฟนี้ผมได้มาเก้าร้อยบาท
อื
แล้วก็ไปหุ้มคาร์บอนอีกคือแทนที่จะซื้อมาทีเดียวนะ
ม ครับ
อ่าเราเราซื้อมาเก้าร้อยไปหุ้มคาร์บอนอีกพันห้า
อ๋อเป็นสองสองพันสี่
ใช่ เออประมาณนั้นแหละ <laughs> ไปโคมไฟก็นี่
ครับประมาณ
wrap wrap เป็นสี smoke นะครับเพราะว่าเวลาเปิดไฟเนี่ยมันจะแสบตานะเห็นอยู่ไหม
อืม ครับ
เห็นอยู่เออมันเป็นออก
โอ้ มันแสบตาเหมือนกันครับพี่เจมส์
มันก็แสบนะแต่ว่าถ้า smoke นี่มันก็ช่วยช่วยลดเยอะเลยนะ
ช่วยลดได้
ใช่ใช่ใช่
ครับวิ่งมีกระจกในตัว
ใช่วิงมีกระจกในตัวได้มาสามพันมือสองนะได้มามือสองแต่ว่าคาร์บอนเขาแตกแตกยับเลยตรงนี้
อืม ครับ
แล้วก็เอาไปหุ้มใหม่ หุ้มใหม่อีกพันหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นสี่พัน
อืม
ใช่
ชิล
ชิลได้มาสี่พัน
สี่พัน
เป็นมือสองเป็นของแท้นะ เอ็มอาร์เอ
ครับ เอ็ม อาร์ เอ นะครับ
ใช่ ไฟวัยรุ่น Lazada นะครับ ผมเอามาติดเอง
อ๋อไฟ daylight ครับ
นี่ เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม
ครับเห็นเห็นเห็นครับ
อ่าถ้าตอนกลางคืนจะเห็นชัดมากเลย
ครับสีสีออกฟ้าฟ้าหน่อย
ใช่สีออกฟ้าอยากจะทำให้มันเหมือนแบบ
น้ำเงินน้ำเงิน
ZX สิบ นิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ
ไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกเราเนาะ
ก็สวยดี
ใช่สวยดี
สวยไปอีกแบบครับ
การสะบัด Öhlins
เออร์ลินส์ครับ
แท้แล้วก็ขาจับคามุอินะครับ
แท้ อ๋อครับ
ใช่ก็รวมเซตนี้ก็ประมาณสักหมื่นสามหมื่นสี่
โอ้โห
ไม่รวมไทเทนะ
ครับ
ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ได้มามือสอง
แน่นๆนี่มือสองนะ
ใช่มือสองแผงคอ
เป็นแผงคอครับ
แผงคอนี้ได้มาสี่พันรวมติดตั้ง
เป็น
เจ็ตพามนะครับ
เจ็ตไฮม์นะครับ
ใช่เจ็ตพาม
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นจอยเกมมากกว่า
ครับ
ใช่แต่มันใช้ใช้งาน สวยนะ
สวย
คิดว่ามันสวย
ใช้งานเป็นไงบ้างครับยากไหมพี่เจมส์
เราต้องฝึกความคุ้นเคยนะเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเห็นไหมต้องกด
เนาะ อ๋อใช่สวิตช์เอ็ม
อ่ะ
แอนด์ เอ็ม
อ่ะถ้าจะจะเลี้ยวขวา
ครับ อ๋อ
กดข้างบนเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ เห็นไหมมองเห็นไหม
เห็นครับ
อ่าแล้วก็มีโหมดข้างหลังอีก
โอ้ อ๋อ มาปรับโหมดไปอยู่ข้างหลัง
ปรับโหมดใช่ในปรับโหมดเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเนี่ยปรับโหมด
โอ้โห รถสนามชัด
เออมันเหมือนคล้ายๆทรงรถสนามหน่อยนะ
ๆ ครับ
อ่ะมือคลัตช์โคเคนอันนี้ได้มา เก้าพัน
ครับ
ได้มามือสองนะ
อ๋อครับ
เก้าพัน นิดๆนิ่มนิ่มมาก
นิ่มเลยครับพี่เจมส์ โคเคนนี่มันเขาเขาว่านิ่มกันมากเลย
นิ่มแล้วก็ปรับง่ายนะเนี่ยแค่ง้างออกแล้วก็เนี่ยปรับความสุดของมือ
ครับ อ๋อครับ
ง้างออกปุ๊บปุ๊บตามระดับของมันเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันจะมีระดับของมันอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เนี่ยอันนี้สุดแหละ
อืม สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช้เป็นปั๊ม Brembo Corsa นะฮะ
คอซ่า
เบอร์สิบเก้า
อ๋อ เบอร์สิบเก้านะครับ
ใช่ครับโดนมาหมื่นหมื่นสอง
โอ้
เบิกใหม่หมื่นสองแล้วก็ซื้อกระปุกอันนี้กระปุกมือสองมา
เบิกใหม่เลย โอ้กระปุกใหญ่
กระปุกสีชาอันใหญ่
กระปุกชาใหญ่
อันนี้แปดร้อย
ครับ
นี่โอ้โหใต้แผงคอลืมให้ดูมองไม่เห็น
มีอะไรอีก ครับ น็อต
อันนี้จะเป็นน็อต
โปรโบ
ใช่น็อต Pro-bolt งานสร้างนะฮะ
ฮะ
นี่โดนไปสองสองพันห้า
ครับ โอ้ ตัวนี้นะสองพันห้า
ใช่จุกๆเลยสองพันห้า
ครับ ตัวเดียวเน้น
ใช่และตัวนี้สร้างพันห้านี่ตัวนี้
ๆ ครับ ตัวเป็นเหมือนขายึดกระปุก
ใช่เป็นขายยุปุกเอาส่งส่งปั๊มไปให้เขาอันนี้ให้เลย
ครับ อืมให้เขาสร้างทำแบบขึ้นดัด
ให้เขาสร้างใหม่ให้ น็อต น็อตนี้ก็สร้างขึ้นเนี่ยมันจะน็อตไม่เหมือนใครเห็นไหมลองลองดูดีมันจะเป็นงานสร้าง
ครับ ใช่ใช่ มันแปลกตามากเลยครับพี่เจมส์
อืมมันแปลกตา
มันเป็นลักษณะเหมือนมีน็อตแล้วก็มีแหวนอยู่ในตัว
อืมใช่ประมาณนั้น
ใช่ไหมครับ อืมแต่
นี่ประกับประกับ
จุดตรงนี้
ไอประกับเจ็ตพามนี่ก็ซื้อใหม่แต่นี้เจ้าของเดิมเขาซื้อมา
อ๋อครับ
เนี่ยก็จะเป็นรูป Brembo เอาไว้โชว์ข้างหลังแต่คนมองไม่ค่อยเห็นหรอก
ครับการ์ดแฮนด์ครับ
การ์ดแฮนด์ คาร์บอนอันนี้โดนมาพันเก้าข้างเดียวนะพันเก้า
ครับที่ไหนครอบถัง
ครอบถัง
อันนี้ครอบถังเขาเรียกทรงอะไรครับพี่เจมส์
ทรงสนามทรงโหนกเขาเรียกกันนะใช่ทรงโหนกสนามเป็นงานของพี่บิ๊กกับพี่เจี๊ยบ
ทรงโหนก ครับ
เจ บี Carbon นะ เจ บีก็คือเจี๊ยบกับบิ๊ก
อ๋อ อ๋อ เจบี
ใช่
เจี๊ยบบิ๊ก
ใช่คาร์บอนเทคจะเป็นงานทรงสนามไอ้ตัวนี้ได้มามือหนึ่งห้าพันเก้า
ครับ
ข้อเฟรม
ครอบเฟรม
ข้อเฟรมตรงนี้เป็นข้อเฟรมเต็มนะครับเฟรมเต็มคือมันจะมาถึงตรงนี้ด้วยนี่มันจะเห็นคาร์บอนตรงนี้
เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับอ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าถ้ามันไม่เต็มมันก็จะมีแค่นี้ตรงนี้ไม่มี
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแถบยาว
แถบยาว
วิ่งตรงไปเลย
ครับมานี่
นี่ได้มาแปดพันห้าร้อย มือหนึ่ง
อืม ครับ
ใช่อ่ะต่อไปลงมาการ์ดการ์ดเครื่อง
กาดแข้งเครื่องครับ
การ์ดแข้งเครื่องละ Racing Pro อันนี้เขาสั่งสั่งมาจากต่างประเทศนานมากเลยนะรอของประมาณ
อ่า
แปดเก้า เดือนเลยนะอันนี้เป็นเจ้าเจ้าแรกที่ได้ใส่เพราะว่าไปซื้อกับเจ้าของเขาโดยตรงไง
ครับ อืม ครับ
ใช่เขาเขาแบ่งให้อันนึงแล้วทีนี้เขาก็ไปแบ่งแบ่งให้กับทางร้าน ที เอ็น Bo อืม ที เอ็น Bo ก็เหมาไปหมดเลยเราก็ได้มาคนแรกแล้วใส่คนแรก
อืม อ๋อ ครับ
อะไรไบเกอร์มั้งสักอย่างแหละเป็น
อ๋อไบเกอร์ไบเกอร์ ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอุดน้ำมันเหรอตรงนี้
ครับครับ
เอออุดน้ำมันแล้วก็มีจานไฟมีตรงนี้แต่ว่ามองไม่เห็นหรอกปิดไปแล้ว
น้ำมันเครื่อง อ๋อ
เกียร์โยง
เกียร์โยง คามุอิ
เกียร์โยงอันนี้ได้มา ห้าพันสับเดิมนะคือเราต้องส่งของเราไปให้เขาก่อน
ครับ
แล้วเขาก็ถึงจะใส่แล้วก็ส่งอันนี้กลับมาให้เราได้มาสับเดิม
อืม
ห้าพันใช่แต่ข้อเสียมันคือเราเป็นคนเท้าใหญ่นะโทษนะ
อ่า ครับ
นี่เวลาเราวางเท้าอย่างนี้ใช่ไหมมันรู้สึกไอเนี้ยมันสั้นไปอ่ะสำหรับเรานะ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่มันสั้นไป
<laughs> ครับพี่เจมส์นี่ต้องอาวันแล้วแหละ
แล้ว เออใช่ไหมมันต้อง อาร์ วัน ต้องเข้าแล้วแหละและนี่มันก็ขาเราก็ไปโดนกับเนี่ยคาร์บอนเห็นไหม
<laughs> ครับซีดหมดเลย
ซีดหมดเลย
โอ้ครับไม่เงาแล้วกลายเป็นสีด้านไปแล้ว
ใช่ อืมแต่ว่าอันนี้ก็จะขายสับเดิมเหมือนกันแล้วบอกตำหนิ
แลกเกอร์ อ๋อ
ทางลูกค้าให้เรียบร้อยแล้วเขาโอเค
ครับ อ๋อครับท่อ
ท่อนี่ปลายได้มา
มาท่อเลย
เก้าพัน
ครับ
เก้าพัน แล้วก็กาดนี่ทำมา หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ซื้อมาอีกห้าร้อย
อืม ครับอ๋อ
ทำคอทำอะไรรวมไปเสร็จก็ประมาณ หมื่นเก้า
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 Akrapovic
Akrapovic แท้
แท้มันตรงรุ่นกับตัวไหนครับเนี่ย
<laughs> มันตรงไอเขาบอกเป็นตรงรุ่นของ Ninja สี่ร้อยนะ
อ๋อครับ
ใช่เราเอามาทำครอบอาร์มอันนี้
อ่าครอบสปริงอาร์มครับ
ได้มามือสองกับพี่ในกลุ่มเท่าไหร่วะ สามพัน
ครับ
ใช่เป็นงาน เจ บี คาร์บอนเหมือนกัน
เจ บี เจี๊ยบบิ๊ก
ใช่เจี๊ยบบิ๊กต่อไปก็เป็นบังโคลนหลัง
ครับ บางคนหลัง
งานแม็กเทคเป็นทรงสปอร์ตเขาเรียกปักข้าง
อ่าข้าง ปักข้าง
ปักข้างได้มา เจ็ดพันห้าร้อย มือสอง
ครับ
รวมรวมสายรวมอะไรนะแต่ว่าที่แรกมันเป็น
โหอ๋อรวมสายครับ
มันเป็นเป็นสายเฮล
ครับ
เป็นสายเฮลสีสีเหลืองแต่ว่าเราไม่ชอบสีเหลืองไงเพราะว่ารถมาอย่างนี้เนาะ
เด่น ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นของโมลิน
เมอร์ลินโม
เป็นงานไทยโมลิน
โมลินผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยครับพี่เจมส์
อืมสายถักโมลิน
สายถักโมลิน
ใช้ได้อยู่ครับไม่ได้ซีเรียสเบรกดีอยู่ต่อไปก็เป็น
ครับ ขา อาร์ เอส วี ขาจับ
ใช่เป็นขาจับ อาร์ วี รวมกันเลยเนี่ยได้มาก็ตี
อ๋อรวมที่เจ็ดเจ็ดพันห้าเนี่ยนะครับอ๋อโอเคก็ได้อยู่ครับคุ้มอยู่
เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ ไม่รวมไทเทนะ <laughs> ไทเทนี่เอามาใส่เองหมดเลย
ไม่รวมไทเท ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรแกะเอ่อ
น็อตแกนล้ออ่าครับ
เพลาล้อ เพลาล้อ
เพลาล้อครับ
เดี๋ยวก่อนเพลาล้อเอานี่ออกมาก่อนอันนี้โดนมาเจ็ดร้อยงานสร้าง
โอ้ งานจ้างไงครับ
ใช่ครับเป็นงานไทเทเนียมแท้
ครับแล้วทำไมมันถอดง่ายขนาดนั้นนะพี่เจมส์
ถอดถอดง่ายนะดูเหมือนถอดง่ายนะ
ครับ
มันก็ถอดง่ายจริงแต่แบบพอล็อกงี้ปุ๊บ
อ๋อครับ
ไม่มีหลุดเลยนะซัด
กันคายด้วย
ใช่กันคายได้ด้วย
ครับ
นี่เพลาล้อได้มา สองพันห้าร้อย
ครับโอ้
แล้วก็ตั้งโซ่เนี่ยสองสามอันเนี่ย
ตั้งโซ่ ครับ
โดนมาเท่าไหร่วะ
<laughs>
สองพันกว่าบาท
โอ้โห
แค่นี้นะ
น็อตไทเทนแพงจริงครับพี่เจมส์
แพงมากแต่มันเบาไง
มันเบามันไล่เบาได้เราแล้วเราก็เอาน้ำหนักไปลงที่ตัวเรา
ใช่ อืมจริงน้ำหนักเราก็เยอะเหลือเกินตอนนี้
แล้วก็ไล่เบาที่รถ <laughs>
ต่อไปก็เป็น Spool
สปูลหลัง
Spool นี้ได้มาคู่หนึ่งพันหนึ่ง
อี ครับ Evotech
Evotech
ครับคาร์บอนมา
คาร์บอนอีกแล้ว
Undertail
Undertail ฮะ
ครับ
คนไม่ค่อยทำกันเพราะว่ามันรื้อยาก
อ่าครับ
อันนี้ก็ไปสั่งหุ้มมาเท่าไหร่วะ สามพันสอง
สามพันสองอืม
สามพันสองร้อย บาทต่อไปก็เป็นไฟเลี้ยวหลัง
ไฟเลี้ยวหลังอ๋อไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่างตรงนี้
อ๋อ ใช่อยู่ข้างล่างตรงนี้
เฮ้ยโคตรเท่เลยครับพี่เจมส์
มองเห็นสองฝั่งไหม
เห็นสองฝั่งครับ
อ่าโอเค
ครับ
ปกติถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนไฟท้ายมันจะแบบวิ่งไวๆใช่ไหมแต่นี่เราใส่รีเลย์เข้าไปด้วย
ครับ ใส่ delay ไปด้วยมันก็จะวิ่งช้า
ใช่ มันก็จะวิ่งช้าเรา
แล้วก็กันกันแบบว่าไฟขาดได้ด้วย
อ่าใช่ไม่ต้องให้มันกระพริบเร็วๆ
ครับ ครับ
อ้าวกดผิด
เออ แบตอ่อนมากพี่เจมส์
ไม่นะแต่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เสียง อ๋อเหรอครับ
แต่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ออกมาเลยแล้วที่แรกก็ดับไปแล้วอยู่ดีก็ติด
เอ้ยแปลกมากเลยพี่เจมส์ครับ
ใช่ไหม จะเป็นบังโซ่
บังโซ่ละ
บังโซ่นี่ได้มาแปดร้อยหุ้มเป็นงานหุ้มนะสับเดิม
หุ้ม สับเดิมแปดร้อยครับโซ่
แปดร้อย
หมุดทอง
โซ่ โซ่ดำหมุดทองอันนี้โดนมา
ดำหมุดทอง
สามพันสี่ร้อย
อาร์ เค ใช่ไหมครับ
อาร์ เค
อืม
แล้วก็มีจานหลังเป็นงานสร้างเป็นงานเออ
สเตอร์
เออเป็นสเตอร์หลัง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะอลูเกรดเกรดสูงที่สุดแหละ
อ๋อครับ
เขาเอาไปสร้างรูปทรงคล้ายยี่ห้ออะไรวะ เอฟาร์มเหรอ
เอฟาร์ม
เออใช่
ครับ
คล้ายๆกัน
ใช่ผมก็คิดว่าเอฟาร์ม
โดนมาสองพันถึงสามพัน
โอ
ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมาหน่อยนี่
้ ขึ้นมาเป็น
คาร์บอนเหมือนกันตูด
อ๋อคนละชิ้นกับ Undertail ใช่ไหมครับ
ใช่คนละชิ้นกันครับอันนี้ได้มาสับเดิมเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยแปดร้อยเหมือนกันละมั้ง
อืม
ชิ้นนี้อันนี้ก็มาตรงนี้ต่อตรงตูด
ครับ
สับเดิมเจ็ดร้อยแปดร้อยเหมือนกัน <laughs> ตรงตูดเราก็เอานะคาร์บอน
โอ้โหเก็บทุกจุด
เก็บทุกจุดเลยตอนนี้
ครับ
แล้วเป็นไฟท้ายของ Zx6r นะครับผมแต่ว่า
อ๋อ
เออพี่ๆแถวลาดพร้าวเขาเอาไปโมนะครับไปโมเป็นไฟเส้นเนี่ยตีเส้นสร้างเส้นไฟขึ้นมาเอง แล้วก็เวลาเบรกจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม
เดี๋ยวนะพี่เจมส์
อ่า
อ๋อมัน มันมีตรงตรงกลางแล้วก็มีเส้นรอบข้าง
ใช่
ครับ
นี่เวลาเบรกก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ชอบตรงมันเป็นไฟเส้นอย่างนี้ไง
ครับ
ใช่มันจะเหมือนมันจะเหมือนงานอินโดงานอินโดแต่มันนำเข้าแพงอะเนาะ
อ๋อสวย ครับ
แล้วก็ไปซื้อมานี่ก็ได้มาที่แรกเขาขาย สองพันห้าร้อย
ครับ
ต่อเขาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย
อ๋อ
เป็นครอบเพียวคาร์บอน
ครอบเพียวคาร์บอนสเตอร์หน้า
กี่บาทวะสอง สองพันหรือเปล่าจำจำไม่ได้นะแต่แพงมากเลย
ครับ
อันนี้ได้มาเจ็ดร้อย
อ๋อ
แคปซูลแพงมากเลยนะเจ็ดร้อยเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ครับ
แคปซูลได้มาเจ็ดร้อย
เหมือนเหมือนมาเป็นที่ระบายไงก็ไม่รู้
เออจริง
ระบายความในใจ
จริง แม่งโดนหนักมากเลย
ครับ
หมดหรือยัง
หมดหรือยังนะอกล่าง
อกล่างอกล่างได้โอ้
ครับ โอ้ครับ
มีสปอนเซอร์เพียบเลยเห็นไหมข้างล่าง
สปอนเซอร์เพียบเลย เข้าบ้างไหมครับเนี่ยเข้า
<laughs> ไม่มีมาสักอันเลย
ไม่มีมาสักอันแต่เพียบเลยอันนี้เป็นอก
เออ เป็นอกเออเขาเรียกว่าอะไรเป็น เอาจริงๆแล้วเป็นเป็นงานของมีนบุรีแล้วก็เอามาให้เพื่อนที่ลาดพร้าวต่อตรงนี้ให้
อ๋อ
นี่ทีแรกของของมีนบุรีจะพุ่งขึ้นมาหน่อยแล้วมันจะชนไง
ครับ
ใช่เพื่อนก็เลยทำเป็นงาน เป็นสร้างคาร์บอนอ่ะแล้วก็ต่อลงมาแล้วก็ทำสีโป๊สีให้
ครับครับแล้วล้อล้อเดิมเหรอพี่เจมส์
ล้อเป็นล้อเดิมครับ
อ๋อแปะติ๊กเกอร์ โอ แซด
ใช่แต่ติ๊กเกอร์ โอ แซด เอาเพราะว่า
ไม่ทำ
ถ้ามามาเชสมันจะเกินไป
มันจะเกินไปแล้วนะ
ใช่มันจะเกินไปแล้วนะมันควรไปพันดีกว่านะ
คันนี้ ครับเดี๋ยวเอ่อนี่เราข้ามสายสาย
อ่ะ
จี พี ป่ะครับ
เออว่ะสาย จี พี แท้นะครับ
สาย จี พี แท้
เมตรละเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนิ้วเขาขายเป็นนิ้ว
ครับ นิ้ว นิ้วประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาท
อ่าประมาณนั่นแหละ
ครับ
ตัวเองซื้อมาประมาณข้างบนอ่ะที่แรกซื้อมาสิบสี่นิ้ว
อ่าครับ
ข้างล่างซื้อมาสิบสี่นิ้ว
ครับ
หามึงดูข้างบนดูใช้แค่นี้
ใช่แล้วไปไหนหมดแล้วครับพี่เจมส์
ยังอยู่ที่บ้าน
ยังอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ขาย
ครับ
กระปุกนี้ก็ได้มาเท่าไหร่วะ
อ๋อกระปุกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่กระปุกเดิมด้วย
ไม่ใช่กระปุกเดิม ซื้อมากี่บาทจำไม่ได้แล้วประมาณตีประมาณห้าหกร้อยแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำสี สีรถ
ครับเออทำสีรถใช่
สีรถเป็นสีขาวเหลือบฟ้ามัน
ปกปกตินี่สีอะไรครับพี่เจมส์โดยโดยตอนที่พี่เจมส์เอามาสีดำ
สีดำเขียว
ดำเขียว
ใช่ขาวเหลือบฟ้านี่น้องเจก็ทำให้
อืม
แล้วก็ติดสติกเกอร์ลายสติกเกอร์ก็โดนไปประมาณไม่กี่บาทประมาณ สามพัน
ครับมีฝาถังน้ำมัน
ใช่เป็นฝาถังน้ำมันเอ้ยฝาถังน้ำมัน
ฝาถังน้ำมันที
ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมได้มาสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับทีทีดับเบิลยู เอ็ม
เป็นปลดไวนะก็คือ
มันปลดไว
กดลงบิด
ครับ
เปิดออกได้เลย
อืม
อ่า
ครับ
มันสะดวกสบายเรา
สะดวกสบายแล้วมันก็ไม่แข็ง
ปิดก็กดลงบิดแค่นี้เรียบร้อยอยู่
อ่า ครับน็อตไทเท
ใช่น็อตทีต้องซื้อแยก
ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ เต็มแน่นเล่นผมเหนื่อยเลย
<laughs> อ่ะ
รีวิว <laughs> รถพี่เจมส์ โอ้แล้วก็ภายในมีอะไรบ้างนะครับพี่เจมส์ที่ทำมา
ภายในก็จะเป็นกอง เค แอนด์ เอ็น นะครับแล้วก็มีหัวเทียน
อ๋อ หัวเทียน
หัวเทียน เอ็น จี เค
ครับ
Spark นั่นแหละเป็นเลเซอร์
อื ม ครับ
ก็จะมีประมาณนี้แหละข้างในนะภายใน
แต่ไม่ได้แฟดนะคันนี้
ใช่ยังไม่แฟด
ครับ
ทำพร้อมแฟดใช้คำนี้แต่แบบว่ามาสะดุดตรง
อ๋อ
อาร์ วัน ว่าเอ้ยกูจะแฟดหรือเปล่าวะอะไรเงี้
อ๋อก็แฟดไปเลยแล้วก็อาวันก็เอามาด้วย
ย อ่าใช่ไหม
ครับ <laughs> อ่ายางเออพี่เจมส์
อ่าต่อไปมาพูดถึงเรื่องยางดีกว่า ยางหลังจะเป็นยางคอนติ
ยางคอนติ
แอคแท็ก สองนะครับผม
อ๋อ
แต่ว่าหน้าหน้ากับหลังมันไม่เหมือนกันเพราะว่าหน้าผมยางมันยังเหลือเยอะอยู่ตอนนั้นรถล้มไงเปลี่ยนแค่หลัง
อ๋อ ครับเปลี่ยนแค่หลังอย่างเดียว
ใช่
คอนติ
ใช่
คอนติเนนทัลครับ
แล้วก็ที่โดนหนักๆเลยแบบว่าตุ้มเดียวเลยก็จะน่าจะเป็น
น็อต
น็อตไทเททั้งคัน
น็อตไทเทเนียมครับ
มันจะมีบางจุดแหละที่มันมันไม่มีแต่มันก็เยอะพอสมควร
ครับเต็มแล้วอ่ะที่ที่เห็นน่ะ
เต็ม น็อตไทเทรวมน็อตสร้างก็ประมาณ สี่หมื่น
สี่หมื่นนะอันนี้แค่น็อตอย่างเดียวครับพี่เจมส์
ใช่สี่หมื่น ใช่น็อตอย่างเดียวนะน็อตไทเท
แต่ มี Pro-bolt แค่แค่แผงคอตรงนี้ใช่ไหมครับหรือว่า Pro-bolt ทั้งคัน
โปโบทั้งคัน
Pro-bolt ทั้งคัน
ใช่เป็นน็อต Pro-bolt ทั้งคันครับ แต่ดูหาจุด
โปรโบทั้งคัน
หาจุดโปโบแบบ Pro-bolt ทั้งคันเลย
โปรโบทั้งคันนะ
ใช่ครับผม
ครับ ถ้าจะเก็บคันนี้ต้องล้อมาเชส
อ่ะ
แต่ถ้าถ้าไม่เก็บก็ไปอาวัน ครับ
ใช่แต่เราเรา
แต่แต่เก็บนี่เก็บอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่เก็บของแต่ง
เก็บ
<laughs> เก็บแต่ตัวรถ
ของ อ่าใช่เก็บตัวรถของแต่งน่าจะระเบิดออกให้หมดคิดว่านะ
ครับ ครับ
ถ้าแต่เราก็ยังรักมันอยู่นะไม่ใช่ไม่รักนะ
อ๋อ ครับมันมันก็สุดในรุ่นแล้วอะครับ
ทีแรกก็ว่าเอ๊ะจะขายดีป่าวะแต่มันความผูกพันนะเนาะ
ครับ
บางทีก็ทีแรกก็นั่งร้องไห้กับตัวเองก่อนนะโทรไปหาเพื่อนบอกเฮ้ยเอาไงดีวะ
เออ
ใจหนึ่งก็อยากได้ อาร์ วัน นะอีกใจหนึ่งก็ จะระเบิดของขายดีป่าวะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ใช่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ครับ <laughs> ล้มล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ครับ
เสียดาย จริงอันนี้คือเรื่องจริง เสียดายนะ เอ้ยแล้วก็มีนี้ด้วยลืมบอกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไป insert เข้าไปตัดเอา
อ๋อมี อ๋อมีตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนหุ้ม
เป็นคาร์บอนไปหุ้มมา
อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่เจมส์ตรงนี้ชุดเนี้ย
เขาเรียกอะไรชุด
สักอย่าง
ชุด
ใต้ใต้แฮนด์
ชุดใต้เรือนไมล์
ใต้เรือนไมล์
ใช่ใต้เรือนไมล์
ครับ
เออใต้แฮนด์ก็ได้
ใต้แฮนด์ใต้เรือนไมล์แถวๆนี้ครับ
มันเป็นงานคาร์บอนหุ้มเป็นหุ้มเอาประมาณนี้
ประมาณนี้สามแสนสี่
ในส่วนรถทั้งหมดสามแสนสี่ประมาณนั้น
ครับ
สามแสนสี่นี่คือรวมมือหนึ่งแล้วก็มือสองไม่ได้รวมมือหนึ่งอย่างเดียวนะ
ครับก็คือที่เรา ประมาณไว้กะประมาณไว้ที่เราใช้ไป
ประมาณไว้ใช่
โห
ประมาณนั้น
โคตรสุดครับพี่เจมส์
<laughs>
สุดจัดจัดอันนี้ ZX หก สุดในรุ่น
แม่รู้แม่ตีเลยตีตูดลายเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับ แล้วก็อาจจะเป็น อาร์ วัน นะ
คิดว่านะอาจจะเป็นอาวันใช่แล้วก็มีประมาณนี้แหละ
คิดว่า ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวก่อนจากขออนุญาตฟังเสียงท่อนะครับพี่เจมส์โอเคประมาณนี้แหละครับคลิปนี้พี่เจมส์ขอบพระคุณมากครับ
เยอะเหลือเกิน ได้เลยครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับถ้ามีโอกาสได้เราได้มาขี่เล่นร่วมกันเดี๋ยวถ้าผมมาแถวนี้
โอ้ไม่มีปัญหา เป็นเอฟ
เดี๋ยว
ซี เหมือนกันนี่ก็ติดตามเขาเหมือนกันนะโอ้โหเป็นช่องคุณภาพเหลือเกิน
โอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ช่องคุณภาพแต่ไม่มีคนดูเอางี้ดีกว่า
อย่าไปซีเรียสเขาก็มาดูเองอ่า
<laughs> ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Bigbike ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวัฟังเสียงท่อครับพี่เจมส์
สวัสดีคร บ โอเคได้
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong.